สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปล้างรถในเมืองนอกด้วยกันนะคะ เป็นการล้างรถแบบหยอดเหรียญค่ะ เมืองนี้แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการหยอดเหรียญถุงยางอนามัยมันยังเป็นตู้หยอดเหรียญรถอัตโนมัติในต่างประเทศเนี่ยมันก็จะอยู่ในห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตจะเป็นห้างคาฟูหรือว่าก็อยู่ในปั๊มน้ำมันก็มี หรือว่าจะตั้งเป็นร้านล้างรถเดี่ยวๆก็มี คือในต่างประเทศเนี่ยมันจะเป็นระบบช่วยเหลือตัวเองนะคะ ล้างรถเองเติมน้ำมันเองถ่ายเอกสารเองขี้เยี่ยวเองทำอะไรเองหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คือจะพูดว่าแบบเป็นสังคมช่วยเหลือตัวเองก็ได้ ถ้าจะพูดว่าประเทศเขาบังคับให้ช่วยเหลือตัวเองอย่างนั้นก็ได้นะเจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะฝรั่งก็ถึงได้ชอบเมืองไทยมาแบบ Amazing มากนี่สามีเรานะ ไปบิ๊กซีนะ แล้วพนักงานอ่ะ เอาสินค้าที่ซื้อเนี่ยใส่ถุงกับแก๊ปให้อ่ะ โอ้โหปลาบปลื้มให้ทิปพนักงานเจ้าค่ะ เห็นผู้เฒ่าผู้แก่นะ มาล้างรถนะ โอ้ยงึงงึงงักงักมันเป็นงึงงึงงักงัก
มันเป็นบอกกัก มันเป็นอยากได้อยากกัก
นี่นะคะตู้หยอดเหรียญค่ะ กติกาก็คือ สองยูโร เจ็ดสิบ บาทเนี่ยนะคะ ล้างรถได้ สาม นาทีค่ะ สาม นาทีค่ะคุณขา ทอดไข่เจียวยังไม่สุกเลยค่ะ เริ่มจากปุ่มแรกนะคะ เป็นปุ่มน้ำร้อนความแรงสูงผสมกับโฟมค่ะ คือปกติเวลาเราล้างรถเนี่ย เราก็จะล้างด้วยน้ำเปล่าก่อน แล้วก็ใส่โฟมใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยมันคือโฟมบวกกับน้ำร้อนเนี่ย ใส่ไปทีเดียวเลยค่ะ ทำให้ไม่ต้องไปขัดไปถูนะคะ จากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำเย็นความแรงสูงค่ะ จากนั้นก็เป็นปุ่ม O Osmose ค่ะ ก็คือน้ำออสโมซิส เป็นน้ำบริสุทธิ์ที่ผ่านการกรองถึง สาม ชั้นค่ะ ทำให้น้ำน่ะสะอาดไม่ทิ้งคราบน้ำนะคะ ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส ไม่มีเสียงค่ะ ล้างรถนะคะ แต่ว่าคุณหนูอย่างเราก็มีแรงงานต่างด้าวมาช่วยล้างรถให้นะคะ ไปดูสิว่าเขาจะทำงานถูกใจเราหรือเปล่า เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ
ไม่ดีทำให้ไว ถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง เริ่มครับ
ไป ไปไปไป
เพจผมเว็บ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 เพลงผมผิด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 อาพวกผมแม่งฟักยิงเล็ดแม่สิเลิฟ
ไป
เร็บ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 เพจผมก็ได้เว
คนงานต่างด้าวที่บ้านทำงานช้ามากอ่ะ โอ้โห ไม่เร็วเลยว่ะ ทำงานช้ามาก
ย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
เจ้ต้องลงมือเองแล้วแหละ
คนกำลังสินอน อุตส่าห์ทำท่าป่วย ยังเอินมาล้างถ้วยโหแท้น้อคุณแม่ แม่ใส่หลังจาน เจ้าคือขี้คานขี้คานคักแน่
ล้างแล้วนะคะ ไปไปไป ไม่ทันใจเลยว่ะเว้ย คนต่างด้าวที่บ้านเนี่ย เร็วๆเลย
ตอนย้อนตอนย้อน
แล้วแล้ว easy แล้วแล้วโอ้ยแล้ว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  น้ำจะหมดแล้ว ต่อไปนะคะนี้เป็นการล้างด้วยน้ำที่จะไม่ทิ้งคราบนะคะ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หง
แล้วแล้ว We are the champion <laughs> เนี่ยแหละค่ะ ล้างรถภายใน สาม นาทีนะคะ สาม นาทีโดนไป เจ็ดสิบ บาทนะเจ้าค่ะ อ่า ตอนที่เหลือก็เป็นหน้าที่ที่ต้องมาเช็ดนะคะ นี่ขนาดเราเป็นหนุ่มสาวกันนะ ยังรู้สึกเหนื่อยเลยค่ะ แล้วลองคิดดูสิคะ ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย ต้องมาทำแบบนี้มาล้างรถอ่ะ โอ๊ยตายแล้ว จะเป็นยังไงเนาะ นี่แหละค่ะ จะพูดว่าเออเป็นสังคมช่วยเหลือตัวเองนะ เอาจริงๆต้องเรียกว่าประเทศเขาบังคับให้ต้องช่วยเหลือตัวเองอ่ะ เออ มึงไม่ช่วยเหลือตัวเองแล้วใครจะช่วยมึงล่ะใช่ไหมเนี่ยค่ะ บ่นไปก็เช็ดไปนะคะ อยู่เมืองไทยนะโคตรสบายเลย อุ้ยเชิญนั่งในห้องรับรองค่ะ ดูทีวีอ่านนิตยสารไปก่อน เดี๋ยวเราล้างรถให้ สองร้อยสามร้อย ล้างอัดฉีดเรียบร้อย ดูสิ อยู่เมืองไทยเป็นคุณหนู อยู่เมืองนอกเป็นต่างด้าวล้างรถค่ะ
Pakboong to make cleaning company.
ต่อไปเป็นการทำความสะอาดภายในนะคะ เราก็เอาอุปกรณ์มาเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาเช็ดกระจกหรือผ้าคีริ้วค่ะ แล้วเดี๋ยวจากนั้นใช้บริการดูดฝุ่นหยอดเหรียญกันค่ะ ราคาเครื่องดูดฝุ่นหยอดเหรียญ ห้าสิบ เซนต์นะคะ ก็คือ สิบเจ็ด บาท ใช้ได้ สอง นาทีค่ะ คุณขาดูดฝุ่นรถทั้งคัน สอง นาทีค่ะ ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยนะคะ อ่ะ ข้างๆตู้ก็มีถังขยะไว้ให้นะคะ ส่วนตะแกรงเหล็กอันนี้นะคะ เอาไว้ตบพรมเช็ดเท้าค่ะ ตบฝุ่นค่ะ ดูสิคะ ตบจนเบี้ยวเลยนะคะ ตะแกรงเบี้ยวเลยค่ะ อันนี้เป็นโต๊ะเอาไว้วางพรมเช็ดเท้านะคะ แล้วก็ดูดฝุ่นบนโต๊ะค่ะ แต่เราคงไม่ใช้อะ ดูดมันในรถนี่แหละ เวลาเป็นเงินเป็นทองค่ะคุณขา สองนาทีสิบเจ็ดบาทค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะที่รัก
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ผมเว็บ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 เพลงผมเผ็ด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 อะพวกผมแม่ง fucking lit แม่ชี love my เรฟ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 เพชรผมก็ได้เว็บวับเว็บวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขามา แม่ชี love my เรฟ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  She say I'm lit, she love my rib, she wanna kiss, I fucking beat, I take you on a seat, I buy expensive, I see she so much อ่ะ she am เป็นกิ๊กเว็บเพลงผมเผ็ด ทิศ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 อาพวกผมแม่ง fucking lit แม่ชี love my rip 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 เพชรผมเขาได้เวฟวับเวฟวับผู้เองอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขามา
Mission complete. <laughs>
โคตรเหนื่อยเลย ดูดทั่วแล้วค่ะ ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> จะไม่มีทางจ่ายหนึ่งยูโรสองยูโรแน่นอน ซึ่งมันเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ที่นี่จะไม่มีพนักงานนะคะ แล้วก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบหยอดเหรียญจ่ายด้วยการ์ด แล้วก็มีไฟมีอะไร automatic หมดนะคะ คือพูดง่ายๆคือเจ้าของนี้เป็นเสือนอนกินเลยค่ะ ส่วนกูก็วิ่งเป็นหมาเลยค่ะ <laughs> ล้างรถอย่างเงี้ยนะคะ มันมีเยอะในต่างประเทศ เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยคอนโดมันเยอะนะคะ ถามว่ามันมีบริการล้างรถไหมอะไรเงี้ยมีค่ะ แต่มีน้อยแบบว่าเมืองนึงมีที่สองที่นะคะ แล้วราคาเนี่ยโหดมากเลยค่ะ สองพัน บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็แบบปิดวันอาทิตย์เงี้ยถ้าวันธรรมดาก็หกโมงเย็นก็ปิดแล้ว ทำงานนิดๆหน่อยๆ ตามสไตล์ฝรั่งนะคะ เออ เพราะฉะนั้นล้างเองเป็นไงล่ะ นี่สรุปรวมนะ ดูดฝุ่นข้างใน แล้วก็ล้างทั้งรถนะคะ เสียไปสองยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะ ก็ประมาณร้อยหนึ่งอะ เออ เป็นไง ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> วันนี้ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปดูว่าเราจะพาเพื่อนๆไปกินไปเล่นไปเที่ยวไปทำอะไรที่ไหนในต่างแดนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ว้าย รถสกปรก ไม่เหมือนรถเราเลย
Pas poli.
<laughs>